สวัสดีครับผมตาโกดานนะครับและลรวเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้หน้าที่ด้วยนะครับ แล้วธนาคารกรุงไทยนะครับอยู่ด้านสายมือล่างนะถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูนะครับ เล่นตัวนี้ดีกว่านะเพราะทีมมันไม่มีนักเวทนะครับ ทีมเขาไม่มีตัวถึกๆเลยนะแต่ทีมเรามีนะมีอยู่คนหนึ่งด้านขวาสุดนะครับเราต้องดูว่าทีมเขาหรือทีมเราใครจะอยู่รอด Get ready. Minions will be deployed in five seconds. Prepare to engage. Bow before my beauty. Yo toy. Ah, The uh no one can withstand my charms Okay. Must we fight constantly? Can't we have some tea? เรากันป้อมอ่าอยู่ด้านบนอ่าด้านกลางครับตรงกลางเออกดผิดต้องถามมาหนึ่งต่อไปก็ ผมจะใช้คููดาวนะครับซื้อคููดาวด้วยโ no <First, what? S 1> ดนของลุ่มมัง้งเสียลาบ

Charms. An ally has been defeated. With Your tower has been destroyed. You hide Chivalry is dead. before my beauty an enemy has been defeated did you just touch me chivalry is dead เราต้องเล่นใจอเย็นๆนะครับ

อะไรดีเอานี้เหรอเอานี้ดีกว่าแล้วก็เอานี่เลย <No one. S 1> นั่นละเออดีถอยออกมาเราอยู่ตรงกลางนะครับ ดันตรงกลางไว้ <Ultimate. S 1> มานาหมดนะครับ มันคอบลมตายจนได้ สายด้านซ้าย <Always. S 1> ด้านซ้ายมาหนึ่งตัวนะครับใช้กว่าเราไม่เห็นโ no ดนเพื่อนเราไล่ออกไปแล้ว Yes, I do come here often. Your team has destroyed a tower. Now, before my beauty. Your team has destroyed a tower. คือผมยังใช้ไม่ตายแบบเราลืมอ่ะอเพื่อนเราตายเลยนะผมเล่นไม่ดีนะครับ เราค <we> ่าเ <Const antly. S 1> ขาได้เยอะกว่านะก็ามาดิครับ oh, เออดีมากวิ <Yes. S 2> ่งแบบไม่มีแรง อุโถโอเค <double> ตามไปตามไปเร็วเร็วเร็ว <triple> เก็บค่าวิ่งไวนะครับเผื่อ uh. เผื่อเราเจอพวกเขาาล่ายนะ <Yeah. S 1> ไปแล้ว wow. โอ้ยนั่นไงล่ะไม่แน่เข้าไปเลยหูตายเลยต่อไปเราจะเอาอันไหนดี เอานี้ที่ขวาเนอะ Your tower has been destroyed. ง่ายดีเราต้องอยู่แผงสองนะครับ <enemy> เราไม่ควร <been defeated. S 1> ขึ้นหน้านะครับ Double Kill

Uh. Ultimate double kill bow before my beauty. บุกกลับก่อนเร็ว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 โอ้โหโดนเคื่งทีแรงมากนะครับโอหตายเลยโอเค,อเค,อเคฟันมันฟันมัน yeah. เยเ้าปะท้อโซมัน โอเคตอนแรกเขามาปวดนะทำแบบเก่งเก่งมากข้าเก่งมากเจทีมเราบ้าง เรายังไม่ครบนะครับเลยต้องมาเก็บทีหลังนะโอเคเราก็เอาตัวเอาอันนี้แล้วกันจะได้แข็งๆนะครับ พาวเวอร์พาวเวอร์พาเวอร์ัรรรรน่นไงนันปล่อยเลยละกันนะครับบาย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  อโอเคตา,ตาโอเคตีบ้านให้แตกนะครับ Oh, young choo Chu yo. Hmm, run in the all the towers are down. More super minions will be deployed now that your team has destroyed a tower. La do I la do I run, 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 ยังไงโอเคไปครับ <Victory. S 1> ถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบเกมนี้ไว้เสียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กดซับสไครด้วยนะครับขอบคุณครับ